ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้ แค่เพียงเปิดใจ เปิดใจเรียนรู้ความต่าง ปรับลดความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
คุณผู้ชมคะรายการหัวใจใกล้กันของเรานะคะได้รับทั้งอีเมลทั้งโทรศัพท์นะคะจากหลายๆบ้านเลยนะคะโทรศัพท์มาปรึกษาปัญหาสุดคลาสสิกค่ะนั่นก็คือทำยังไงยังไงดีกับความไร้ระเบียบวินัยของลูกๆค่ะบ้านดิฉันเนี่ยนะคะมีลูกฝาแฝดสองคนเนี่ยเอาเรื่องทีเดียวนะคะและบ้านนี้ล่ะคะสามหนุ่มน้อยวัยไล่เลี่ยกันนะคะแถมได้ชื่อว่าซนระดับเซียนโอ้โหดิฉันไม่อยากจะจินตนาการเลยแต่คุณพ่อคุณแม่นี่สิคะมีจินตนาการและมีวิธีการจัดการที่เหนือชั้นกว่าค่ะ
เราไปกันที่บ้านสุระเกรียงศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเซนครับ อันนี้น้องแซค และอันนั้นน้องตุ๊ก อันนี้หมามาครับ อันนี้ป๊าป๊า
น้องเซนนี่จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่
ยิงจุดโทษเตี้ยมากโอ้
อย่างกลับจากโรงเรียนไงฮะน้องเซนนี่ถอดเสื้อนี่จะไม่เก็บเป็นที่จะวางไว้เลยถอดแล้วก็วางไว้เลยอยู่ตรงไหนก็วางตรงนั้นเลย
โอ้โหโยนเสื้อปลิวเลยครับ
เสื้อเซนอยู่ไหนเอามาเก็บใส่ตะกร้าเร็วๆ
คุณพ่อให้เก็บครับ
แน่
ไม่เก็บดีๆโอ้โหโยนให้พ่อเลย
มา
อ้าวหยิบของเล่นก็ไม่เหมือนใครครับ และนี่อะไรครับนี่ โอ้โหเต็มกำแพง
ที่กำแพงก็จะเขียนตามจินตนาการของเขา ส่วนที่พอเราขึ้นมาดูแล้วมันก็ อืมก็ต้องทำใจอะ
แนวทางที่หนึ่งตั้งกฎในบ้านที่ชัดเจนสอดคล้องกับวัยและพัฒนาการของลูก
คราวนี้เวลาเราทำงานเนี่ยเราจะทำอยู่ที่ชั้นล่าง แล้วเราจะให้ลูกอยู่ที่ในห้องนอน คราวนี้เมื่อเด็กอยู่ด้วยกันสองคนก็เริ่มจะมีจินตนาการ แล้วก็ไม่รู้จะเอาจินตนาการไปไว้ที่ไหนก็เลยระบายออกมาที่กำแพงไงฮะ
ก็เอาไว้เขียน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 ครับ อยากเขียน
ก็เขียนชื่อตัวเองใช่ไหมไหนรูปตัวเองอยู่ไหนชี้ให้พี่เขาดูสิ
อือซักมีเขียนลงซักดิ
อันนี้คือจิตรกรรมฝาผนังฮะใครมาที่บ้านเราก็จะเห็นแล้วก็จะถาม
เอาน้ำอีกเหรอคะ
แต่ก็บอกเขาไปว่า มันเป็นจินตนาการของเขา แล้วก็เราก็จะกำหนดขอบเขตให้เขาด้วยว่า เอ่อวาดได้แค่ตรงนี้นะเพราะว่ามันเลอะแค่ตรงนี้ จะเห็นไหมฮะมันก็จะเลอะแค่นี้ส่วนส่วนใหญ่ <laughs> โดยที่เลอะในส่วนที่เลอะไปแล้วแต่ส่วนอื่นก็จะเขาก็จะไม่ไม่วาด อย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะ ก็จะไม่มี
แนวทางที่สอง พ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดีและฝึกวินัยร่วมกับลูก
ก็ทำให้เป็นแบบอย่างให้เขาดูอะฮะ มาเล่นเกมเก็บที่นอนแล้วเซนเฮียเซนลุกเร็ว ลุกครับซุปลุกครับเร็วเร็วเร็ว
พ่อแม่มาร่วมด้วยครับโอ้โหอย่างนี้สนุก เก็บกันมันเลยครับ เก็บกันทั้งครอบครัวแม่อบอุ่นจริงๆ
อย่างเขาเล่นของเล่นแล้วเราบอกว่าอ่าโอเคต้องเก็บนะก็ช่วยเขาเก็บเก็บด้วยกันก็ทำให้เขา จดจำอะไรได้ดีขึ้นและเป็นความรู้สึกที่ดีๆอบอุ่นรู้สึกอบอุ่น ว่าเออคุณพ่อคุณแม่ก็มาช่วยนะอะไรอย่างเงี้ย โอเค
ปรับลดความห่าง
เก่งมากลูก เยี่ยม
เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
ใครที่กำลังถอดใจกับความไร้ระเบียบวินัยของลูกๆนะคะพอเห็นเทคนิคของคุณพ่อคุณแม่น้องเซนแล้วเนี่ยพอจะเห็นแนวทางที่มันชัดเจนขึ้นไหมคะเพราะความจริงแล้วนะคะเด็กๆเนี่ยต้องได้รับการฝึกฝนได้รับการปลูกฝังอย่างถูกวิธีนะคะเขาจึงมีวินัยติดตัวเข้าไปจนโตเพราะฉะนั้นนะคะการที่จะเห็นผลอย่างคุ้มค่าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็นๆค่ะอดทนต่อการฝึกฝนหน่อยนะคะว่ากันว่าลูกเนี่ยนะคะเป็นกระจกเงาสะท้อนตัวของคุณพ่อคุณแม่ได้ดีทีเดียวค่ะอย่างเช่นตัวอย่างของครอบครัวคุณหมอจิตราวงบุญศิลป์นะคะเป็นตัวอย่างความสำเร็จที่งดงามค่ะ
แนวทางที่สาม
ต่างคนต่างวัยต่างจิตต่างใจอาจเกิดปัญหาก็ต่างรู้
วางรากฐานความมีวินัยให้กับลูกตั้งแต่เด็ก ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านที่แสนอบอุ่น ครอบครัว วงบุญศิลป์ของคุณหมอจิตรา
เป็นกุมารแพทย์ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเองมาตั้งแต่เขาเกิด หมอมีลูกสองคนนะคนโตเป็นลูกสาว และคนเล็กก็คือน้องปิงปอง แล้วหมอก็เลี้ยงลูกเหมือนกัน กินนมแม่เหมือนกัน หลักการทั่วๆไปก็เหมือนกัน และลูกสองคนก็มีระเบียบวินัย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย จิตวิทยาทางการแพทย์บอกว่าเด็กที่ได้รับการดูแลให้มีวินัยตั้งแต่เล็กๆเนี่ยจากภายนอกเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในใจ เมื่อโตขึ้นเขาจะมีวินัยของเขาเองเราไม่ต้องวิ่งตามดูว่าเขาทำตามกฎระเบียบหรือเปล่า
เลยอ่ะมีจอยเลยอ่ะ
แล้วก็เปิดนีจอยแล้วก็ดูนีจอยอย่างเดียว
อืม
กดเข้าไปในเน็ตดูนีจอยแล้วก็เราก็ดูส่วนอย่างเงี้ย
ระเบียบวินัยของผมคือการที่ เรามีอิสระที่จะสร้างสรรค์ในสิ่งที่เราอยากจะทำเหมือนกับว่าผมสามารถที่จะวาง สิ่งที่ผมอยากจะทำในปัจจุบันช่วงนี้เลยสามปีข้างหน้า ว่าอยากจะทำอะไรบ้างเนี่ยแล้วพอเราอยู่ในระเบียบเนี่ยเราจะมีเวลามากกว่าคนอื่น คือได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันก็จริงแต่เราจะเหมือนกับว่าเออเราทำอะไรตั้งเยอะ
ทางเกี่ยวกับการวิจัยนะฮะผมก็ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนระยะยาวของโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กและเยาวชนซึ่งตัวย่อก็คือ เจ เอส ซี พี ของสวทชฮะก็จะเป็นทุนที่ส่งเสริมการศึกษาแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดตั้งแต่ทุนตอนมสามจนถึงปริญญาเอก ซึ่งสำหรับแพทย์ก็คงประมาณจบปริญญาตรีนะฮะแล้วก็รางวัลอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการที่ผมได้รับการแต่งตั้งเป็นรองประธานงานภายในของการจัดประชุมนักศึกษาแพทย์นานาชาติครั้งที่หนึ่งร้อยสิบสี่ของโลก และที่ที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือการที่ผมได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับที่หนึ่งของการแข่งขันชีววิทยาโอลิมปิก ระดับโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เคล็ดลับนะพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่าง เราต้องมีระเบียบวินัยเราเคยไม่มีแต่มีลูกละเราต้องมี คือว่าเราอย่าใช้วิธีหักดิบเราใช้วิธีต่อรองมันก็ใช้ชีวิตประจำวันอะแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลเราก็มามองจุดมุ่งหมายร่วมกันบอกว่าเออแม่อยากให้หนูเออมีระเบียบวินัยแล้วก็ใครๆก็รักเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยแล้วก็มองไปที่จุดนั้นแล้วเราก็มาช่วยกัน
ครับก็จริงๆถ้าสรุปโดยย่อของเคล็ดลับความสำเร็จเนี่ยก็จะเริ่มจากพื้นฐานสำคัญคือสตินะฮะนะครับสติสามารถมี การแพลนอนาคตได้เหมือนกัน การที่เรามีสติแล้วจะทำให้เราควบคุมชีวิตได้ในอนาคต ก็คือการที่เราจะต้องสร้างตารางเวลาออกมาถ้าเรามีบรรทัดฐานบางอย่างของชีวิตของเราวางไว้บางทีสิ่งนั้นก็จะเป็นตัวดึงดูดให้เรากลับไปทำตามสิ่งที่เราเคยวาดฝันไว้ก็คือเรื่องของตารางเวลา นะฮะซึ่งเราสามารถ สร้างสรรค์ได้เต็มที่แล้วก็ยืดหยุ่นได้เต็มที่เลยเพราะมันเป็นตารางเวลาของเราเราเป็นคนสร้างแล้วเราก็เป็นคนปรับปรุงนั่นเอง และสุดท้ายก็คือการที่ผมได้รับรากฐานที่ดีมากจากครอบครัวและหลายๆปัจจัยมากๆครับที่ทำให้ผมสามารถมีระเบียบวินัยตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็ค่อยๆเสริมสร้างมาเป็นวินัยจนถึงปัจจุบัน
ชีวิตมันก็คล้ายๆว่ามันต้องการ เอ่อเทสซิ่งเราว่าเราได้ดูในปลีกย่อยเราได้ผ่านตาเราจริงๆหรือเปล่าคือมันเพียงแต่ว่าเราอาจจะหงุดหงิดอะ แต่จริงๆมันก็แค่ เป็นการเรียนเป็นส่วนเล็กๆของการเรียน การเลี้ยงลูกให้มีระเบียบวินัยนะหมอก็เปรียบเทียบเหมือนการปลูกต้นไม้ถ้าหากว่ารากของเขาแข็งแรงมีระเบียบวินัยแล้วก็เห็นคุณค่าตัวเองเขาก็จะมีกิ่งก้านสาขาที่แข็งแรงแล้วก็มีดอกผล
แค่เพียงเปิดใจ
ที่ นับไม่ถ้วนทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จพร้อมกับมีความสุขเพราะได้น้ำเลี้ยงที่ดีจากรากค่ะ
ความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน
ลองเอาแนวทางที่แก้ปัญหาและประสบความสำเร็จไปใช้ดูนะคะ นอกจากจะเป็นการปลูกฝังนิสัยการสร้างวินัยให้กับลูกแล้วนะคะ บ้านของเราเนี่ยนะคะจะสะอาดแล้วก็น่าอยู่ขึ้น ใครที่มีปัญหาอยากปรึกษาหรือช่วยกันแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ก็สามารถเขียนจดหมายถึงเราได้ค่ะ รายการหัวใจใกล้กัน หรือว่าอีเมลถึงเราได้นะคะ heart at thai p b s dot or dot th หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง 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 สาม ค่ะ พรุ่งนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันพื้นที่สร้างสรรค์นะคะ ในสังคมของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นในรายการหัวใจใกล้กัน
ความห่าง เพื่อให้หัวใจได้ใกล้กัน